สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Meawcat gammerS ตอนนี้เราอยู่ในเกม War Thunder ครับ วันนี้เราอยู่ในเครื่องกับ BF หนึ่งร้อยเก้า E หนึ่ง แต่วันนี้เราไปลุยกันในโหมด realistic นะครับ booster ใช้หน่อยนะ ปั๊มเงินครับ ตอนนี้นี่เราจนมากเลยนะครับ มีเงินอยู่แสนสองฮะ ผมเป็นสายฟรีนะครับ ไม่ได้เติม
Attack enemy troops.
อ้าวแหลกเออไม่เป็นไรครับ คอมผมไม่ได้แรงมาก แหลกเยอะเหลือเกิน อ้าว เครื่องทิ้งระเบิดอยู่ต่ำๆอย่างนี้ก็เสร็จสิครับ ใครเห็นนี่รีบไปสอยเลยนะครับ เรายิงเครื่องบินทิ้งระเบิดเขาทิ้งเนี่ย ทางทีมฝั่งตรงข้ามเราจะทำแต้มไม่ค่อยได้นะครับ เพราะแต้มส่วนใหญ่ได้มาจากการทิ้งระเบิดทั้งนั้นเลยครับ เฮ้สงสัยคอมผมนี่จะอาการหนักนะครับเนี่ย <laughs> โอ้ย ยิงยากจริงๆ อยู่นิ่งๆให้ยิงหน่อยได้ไหมเนี่ย เอ้ย โอ้โห เครื่องยนต์พังเลย โอ้ ไม่น่าบินเข้าไปใกล้มากเลยนะครับ ผมหวังว่าจะไม่มีนักบินคนไหนบินมาสอยผมนะครับเนี่ย โอ้โห ยังไม่ทันขาดคำเลยมันมาแล้วครับ ผมคงต้องลงจอดฉุกเฉินอยู่กลางป่าแล้วล่ะครับ ไม่รอดแล้วครับ โอ้โห มันเอาจนได้ ไม่ยอมหนีเลยนี่ เอาผมบอกเลยครับลำนี้ไม่รอดแน่บินเข้ามาโดนลุมอย่างนี้ครับ คนไหนที่ไม่อยากโดนลุมอย่างนี้นะครับก็อย่าบินเข้ามาในฝั่งศัตรูนะครับ เพราะตรงนั้นศัตรูมันจะเยอะมากครับ ก็เดี๋ยวผมฟาร์มพื้นเล่นๆไปก่อนนะครับ ศัตรูมันอยู่รวมกลุ่มเยอะเกินไปครับเราจะไม่ไปยุ่งมันนะฮะ ในอีกอย่างที่มันไม่ได้อยู่รวมกลุ่มมันก็อยู่ใกล้ airfield นะครับ เอ เอ ที่ airfield นี่น่ากลัวนะครับ ถึงรอดก็ อาการหนักเลยนะครับเครื่องอาจตกได้เลยนะครับ <laughs> มัวแต่พูดตายเลยครับเมื่อกี้จังหวะไม่ได้อย่าไปยิงนะครับ ก็แหลกๆหน่อยนะครับ เพราะว่าเล่นไปอัดหน้าจอไปด้วยครับ
Attention to the designated grid zone.
We're losing.
Heading to the base.
ผมว่าเอาลำข้างล่างดีกว่านะครับ มันใกล้กว่าเยอะเลย
Cover me.
เดี๋ยวเราบินไปโชว์มันเอาฮะ
Thank you very much! Returning to the base.
Returning to the base.
Affirmative. Bravo.
โอ้ แสงแดดตอนนี้ที่ส่องเข้ามาในเครื่องสวยมากๆเลยครับ <laughs> เหมือนไม่มีอะไรพูดนะครับเนี่ย ก็ตานี้เราจะลองเล่นบินแบบสาย Energy นะครับ Energy ของเราจะเป็นความสูงนะครับ โหมดเครื่องบินนี่ก็คือใครอยู่สูงกว่านี่คนนั้นได้เปรียบนะครับ ผมว่าผมไปไล่ยิงเครื่องบินทิ้งระเบิดดีกว่านะครับ เพราะว่ามันสู้เราไม่ได้ครับ <laughs> ยิงคนไม่มีทางสู้ครับ
The enemy is winning.
โอ้โห ทำไมบินมาตรงนี้มันเยอะจังเลยครับเนี่ย ผมจะรอดไหมเนี่ยครับ ผมเอาเครื่องนี้ให้ได้ดีกว่าครับ ผมว่าตอนนี้ผมไม่น่าจะรอดนะครับเนี่ย มาเยอะเหลือเกินครับ เฮ้ย ใครก็ตกลงมาตายพร้อมเราครับเนี่ย สงสัยจะเป็นคันที่เพื่อนเขายิงไปนะครับ ก็สำหรับคนที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กด subscribe ช่อง Meawcat gammerS ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไปนะครับ